แล้วเราคัดแพทย์กันยังไง เราคุมคุณภาพแพทย์กันยังไง ก็คือคุณเอาแพทย์ห่วยๆมาหรือเปล่า หลักๆ พี่ก็เลยต้องการผลักดันให้แพทย์ของพี่ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ
ที่นี่ยังเป็นที่เดียวแล้วก็ที่แรกในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะที่มีหลักสูตรนี้
ซึ่งในสมัยก่อนการทำความงามเกิดโดยบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์ แล้วก็เกิดปัญหาเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เราต้องยอมรับว่ามันคือปัญหาของมนุษย์ ซึ่งเราจะไม่นับว่ามันเป็นการเจ็บป่วยไม่ได้ การทำหัตถการแบบนี้มันควรจะต้องกระทำโดยแพทย์ คนที่ทำเวชกรรมความงามโดยไม่ใช่แพทย์มีเยอะมาก แล้วคนส่วนใหญ่ไม่เคยตรวจสอบ
กังนัมคลินิกอะเราพยายามที่จะผลักดันให้แพทย์ความงามเรามีคุณภาพมีมาตรฐานและเรียนอะไรเป็นจริงเป็นจัง ไม่ใช่ฟังตามๆกันมารักษามั่วๆหรือรักษาถูกๆผิดๆแล้วก็บอกว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการมาดูแลคนไข้หมอมองว่ามันอาจจะไม่ได้แฟร์กับทั้งคนไข้แล้วมันก็คุมคุณภาพมาตรฐานไม่ได้ตรงใจกับเราค่ะ
อืม ทุกคนคะตอนนี้หมอลีนะคะ ก็มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะพี่หมอ
จริงๆเป็นวันสุดท้ายของเลคเชอร์นะคะ ก็คือเป็นของปี 1ปริญญาโท ปี 2เนี้ยจะเป็นหลักๆจะเป็นวิจัย
อือหือ
แล้วก็มี coursework เหมือนแบบมาเวิร์กช็อปเฉยๆ แต่หลักๆก็คือเป็นวันสุดท้ายที่เรียนเลคเชอร์ที่จะต้องสอบเนี่ยแหละ
อืมพี่หมอและหมอกังนัมเนี่ยที่มาเรียนที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ถ้าเกิดสังเกตว่าเราก็จะมีการผลักดันเรียน hands-on ต่างๆ น่าจะติดตามในคลิปถัดๆไป
อือหือ
แล้วก็ที่จะต้อง hands-on กับเทรนเนอร์ต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทฤษฎีเราต้องการให้แม่น ที่ผ่านมาบางคนจะเข้าใจว่าราคาของเรามันเป็นตลาด mass แต่ว่าคุณภาพของแพทย์เนี่ยเราเข้าใจว่ามันก็จะต้องห่วยตามราคาไปด้วย ทั้งๆที่จริงๆตอนนี้พี่ไม่ต้องพูดแล้วว่าเราใช้เครื่องดี อันนี้มันตรวจสอบได้ไม่ยาก เครื่องดีเครื่องแท้ยาดี แล้วทำเลดีการตลาดดีทุกสิ่งทุกอย่างคือมันแบบดูโอเคหมด แต่มันจะมีติดอยู่อย่างหนึ่งคือแล้วเราคัดแพทย์กันยังไง เราคุมคุณภาพแพทย์กันยังไง ก็คือคุณเอาแพทย์ห่วยๆมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แพทย์ความงามเนี่ยไม่ได้มีวุฒิก็คือไม่ได้มีแบบเป็นเฉพาะทางอย่างที่บอก หลักๆ พี่ก็เลยต้องการผลักดันให้แพทย์ของพี่ที่เป็นแพทย์ความงามเนี่ย มีความเชี่ยวชาญจริงๆ ในเมื่อคุณไม่ได้เป็นแพทย์เฉพาะทาง เพราะมันไม่มีเข้าใจปะมันไม่มี แต่คุณรักษาความงามคุณทำงานกับคลินิกเรา คุณก็ควรที่จะเรียนอะไรเป็นจริงเป็นจังมี diploma fellowship หรือว่าปริญญาโท MSc
แล้วที่นี่เนี่ยเป็นหลักสูตรอะไรคะที่พี่หมอเรียน
เป็น aesthetic medicine aesthetic medicine ก็คือจะต้องเรียนด้วยกันแบบ
อื ม
8 อย่าง ปีแรกจะเป็นทฤษฎี ปีที่ 2 จะเป็นภาคปฏิบัติบวกทำวิจัย
อือหือ
ซึ่งภาคปฏิบัติก็คือจะไปเวิร์กช็อปเครื่องมือต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดพูดโดยส่วนตัวเราไปเวิร์กช็อปต่างๆ บริษัทยาหรือว่าไปเวิร์กช็อปกับเทรนเนอร์กับอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจะทดแทนได้เหมือนกัน อันนี้คือในปีที่ 2 แต่สิ่งแรกที่ปี1เนี่ยไม่สามารถทดแทนได้คือเลคเชอร์คุณภาพคับเต็มคับแก้วคับจอมาก เพราะว่าทางอาจารย์อ่ะได้เชิญอาจารย์ผิวหนัง board certified dermatologist อาจารย์ dermatosurgery อาจารย์ความงามต่างๆ ที่ practice ความงามเกิน 10-20 ปี มาแชร์มาสอนต่างๆ ความรู้ต่างๆ เพื่อให้หมอความงามมีความรู้ด้านผิวหนังหมอความงามสามารถรู้เรื่องเครื่องมือต่างๆ ในเชิงลึกเกี่ยวกับความงามทั้งหมด
แล้วที่นี่ยังเป็นที่เดียวแล้วก็ที่แรกในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะที่มีหลักสูตรนี้
ใช่นะตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดจะเป็นหลักสูตรที่ใกล้เคียงก็จะเป็นหลักสูตรของตจวิทยาก็คือผิวหนังเฉพาะทางซึ่งจริงๆ
อือฮึ
หลักๆ จะเป็นโรคผิวหนังมากกว่า แต่ว่าก็จะมี aesthetic ก็คือความงามสอดแทรกไปด้วย แล้วก็อาจจะมีหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านต่อยอดของ dermatosurgery ก็จะเรียนเป็น
อือฮึ
aesthetic เหมือนกันก็คือเรื่องความงาม ซึ่งทางกังนัมคลินิกเราก็พยายามผลักดันทุกอย่าง มีติวทรงติวสอบ
อะฮะ
ติวสอบเข้า
ทุกคืน
ติวสอบเข้าให้ด้วยแนวข้อสอบอะไรให้ไปอ่านหนังสือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มาลองดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งปีนี้ หมอผลักดันแพทย์ความงาม full time เรามี40 คน ปีนี้เราผลักดันแพทย์ full time ของเราที่มีแบบมีวุฒิเนี่ยประมาณ 7-8 คน แล้วก็มีวุฒิอยู่แล้วที่เป็น master degree ในทางผิวหนังเนี่ยมีอยู่แล้วที่คลินิกความงามกังนัมคลินิก คืออย่างน้อยถ้าเกิดไม่เรียน 2 ปีครบก็ต้องเรียนอย่างน้อย 1 ปีให้มีวุฒิเป็น diploma เป็นอะไรที่มันชัดเจน เพื่อให้แพทย์เรามีคุณภาพจริง ๆ แม้ว่าราคาจะ
อืม
mass ก็ตามค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตหมอกังนัมกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอมอสนะคะที่เรียนที่นี่เหมือนกันนะคะ DPU ก็คือจริงๆคุณหมอก็ train ที่บริษัทก็ได้ถูกไหม
ครับ เออ
แบบว่าทำไมคุณหมอจะต้องมาเหนื่อยเรียนปริญญาโทอย่างนี้ด้วยคะ
อ๋อ ตอนแรกหมอก็พอเห็นภาพคร่าวๆครับไม่ได้เห็นภาพชัดเจนแต่พอได้มาเรียนจริงๆอ่ะมันแตกต่างกันฟ้ากับเหวเลยครับคือถ้าเราไม่ได้มาเรียนตรงเนี้ยเราไม่ได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มไปอ่ะมันบอกไม่ได้ว่าเราเป็นแพทย์ความงามจริงๆอ่ะมันก็ยังเป็นแพทย์ทั่วไปอยู่ดีที่มันยังไม่ได้แบบจำเพาะเจาะจงในเรื่องของความงามครับแต่พอได้มาลงรายละเอียดลง detail ในแต่ละเรื่องแต่ละหัตถการเชิงลึกปรากฏว่ามันแตกต่างกันชัดเจนมากๆครับ
แล้วตอนเรียนนี่คือต่างจากที่เราไปเรียนรู้เองขนาดไหนกดดันมากไหมคะ
คือมันจะมีเรื่องความรู้หลายๆแบบ มันจะมีเทาขาวดำ มันจะมีที่แบบว่าอันเนี้ยทำได้หรือทำไม่ได้ ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน อันเนี้ยทำไม่ได้ อันเนี้ยทำได้แน่ๆ คือเราจะได้แยกตรงเนี้ยให้มันชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเราจะเลือกหัตถการหรือเลือกความรู้ที่มาใช้กับคนไข้อะได้ดีมากยิ่งขึ้น ได้ปลอดภัยและผลลัพธ์มันก็จะดียิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าทุกคนมาเรียนอะต่อให้เข้าใจหรือได้ความรู้มากได้ความรู้น้อยรับรองว่าทุกคนอะสามารถ practice ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน คือแพทย์ความงามมันไม่ได้มี board certified มันไม่มีเฉพาะทางความงามนะใกล้เคียงสุดคือหมอผิวหนัง ซึ่งก็ไม่ใช่หมอความงามนะ
อืม
ไม่มีอะไรมาจำกัดขอบเขตคำนี้ที่มันชัดเจน ซึ่งเท่าที่หมอรู้จักมาเท่าประสบการณ์ที่หมอมีมาอันนี้คือตัวเองรู้สึกใกล้เคียงกับคำว่าแพทย์ความงามที่สุดละ
อืม ทุกคนคะอันนี้นะคะก็คือคุณหมอแอลลี่นะคะเป็นคุณหมอใหม่ของทางกังนัมคลินิกนั่นเองเห็นไหมสวยมากเออ
คือคุณหมอเราก็คือไม่ได้คัดแค่ความสามารถค่ะคัดหน้าตาด้วย
นิดหนึ่งถามคุณหมอดีกว่าค่ะว่าเรียนที่ DPU หลักสูตรนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือเป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยค่ะก็คือสอนทั้งแบบความรู้ในด้านของ basic ในการที่เราจะนำไปใช้เนาะในการเป็นแพทย์ความงามในการดูแลคนไข้นอกเหนือจากความรู้เกี่ยวกับความงามเนี่ยก็ยังมีสอนความรู้อื่นๆด้วยอย่างเช่นการทำวิจัยหรือว่าเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะจริงๆการที่เรารู้เรื่องของวิจัยเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของความงามได้ดีเพราะว่าเราจะได้นำไปแบบพัฒนาความรู้ในเรื่องของความงามต่อไปก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งคนไข้แล้วก็วงการความงามค่ะ
อือฮึ อือฮึ คือจริงๆคุณหมอสามารถไป train กับทางบริษัทยาอื่นๆได้แต่ทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะมาเรียนโทความงามโดยเฉพาะอะค่ะ
ก่อนอื่นก็คือต้องมองว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่หลักสูตรเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากค่ะแล้วก็
อือฮึ
รวมถึงเห็นรายชื่ออาจารย์ก็คือมีแต่อาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถเนาะมีประสบการณ์มากอย่างเงี้ยค่ะการที่เราเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในที่ที่ environment ที่ทุกคนโอ้โฮมีความเพียบพร้อมเตรียมมาให้เราหมดแล้วเนี่ยมันก็ง่ายกับเราที่จะพัฒนาความรู้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออที่เนี่ยตอบโจทย์มาก
อืม
อยากจะถามคุณหมอนะคะว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนรู้สึกว่าแตกต่างมากไหมคะ
แตกต่างหรืออย่างที่อาจารย์มาศพูดไว้อะค่ะคือตอนแรกคาดสมมติเราคาดหวังไว้100แต่พอมาถึงแล้วคือมันได้1,000จริงๆค่ะคือในทั้งในเรื่องของความรู้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการดูแลคนไข้โอ้เราก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีการพัฒนามากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนในคลาสทุกคนโอ้โฮเก่งกันมากๆเลยทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอไม้ ใหม่ของทางกังนัมคลินิกนะคะ
คือใหม่แกะกล่อง
สุดๆให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อหมอนัทนะครับ สมัครเป็นแพทย์ประจำของกังนัมคลินิกนะครับ ปีนี้เลย
จริงๆคุณหมอก็มีการ train กับทางบริษัทยาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะมาเรียนปริญญาโทความงามเพิ่มอะคะ
อืม อือฮึก็จริงๆผมมองว่าเราเป็นแพทย์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เนาะก็คือด้านความงามด้านผิวหนังอะไรแบบเนี้ยครับก็คือยังไงก็ต้องอนาคตเนี่ยเราต้องอยู่กับวงการเนี้ยไปอีกนานก็คือเจอทั้งโรคทั้ง disease ผมมองว่าการที่เราเรียนให้แบบรู้ลึกรู้จริงรู้ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีประโยชน์ต่อทั้งตัวเองแล้วก็ปลอดภัยต่อคนไข้มากที่สุดอะครับมาเรียนต่อเนี่ยเพื่อเพิ่มองค์ความรู้ให้ตัวเองอะครับแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ด้วย
อืม อันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอฝ้ายนะคะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
full time ของนครปฐมค่ะอยากถามคุณหมอหน่อยว่าเตรียมตัวยังไงบ้างมาสอบวันนี้
ค่ะหลักๆก็จะเป็นการทวน Anatomy ที่เคยเรียนมาสมัยแบบ Pre-clinic 2ปี2ปี3แล้วก็จะเป็นพวกตัวยาต่างๆแล้วก็ที่เคยไป train ตามที่คลินิกส่งไปก็มีค่ะแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะใช่
ค่ะ แล้วทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะมาเรียนปโทเกี่ยวกับความงามเหรอคะ
พอคิดว่าก็คือเราอยู่ในวงการนี้เนาะก็คืออยากจะไปแบบให้มันสุดให้มันลึกความรู้จะได้มีเอาไว้สำหรับคนไข้จะได้เป็นประโยชน์สูงสุดเนาะแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำหัตถการอะไรไปเงี้ยก็จะได้ไม่พลาด
ก็วันนี้นะคะก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เรียนของปริญญาโทค่ะก็คือสัมภาษณ์กับอาจารย์นะคะที่เป็นคนแบบจัดตั้งหลักสูตรมานี่ก็คือเป็น DPU ก็คือที่ธุรกิจบัณฑิตเป็นหลักสูตรปริญญาโทของเวชศาสตร์ความงามรุ่นที่2ค่ะก็อยากสอบถามว่าอาจารย์แบบมีแนวคิดยังไงที่ทำหลักสูตรนี้มา
ในปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าคนไข้เนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นมันไม่ได้มีคนไข้เฉพาะแค่ที่ป่วยซึ่งในสมัยก่อนการทำความงามเกิดโดยบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์แล้วก็เกิดปัญหาเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เราต้องยอมรับว่ามันคือปัญหาของมนุษย์ซึ่งเราจะไม่นับว่ามันเป็นการเจ็บป่วยไม่ได้การทำหัตถการแบบนี้มันควรจะต้องกระทำโดยแพทย์แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราไม่มีการสอนวิชาความงามอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอะถ้าเรามองว่าคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งเหล่านั้นเขาก็เป็นโรคด้วยนะเพราะการที่เขาอยากจะมีความงามที่เพิ่มมากขึ้นมันก็คือเป็นปัญหาของชีวิตของเขาเราจะมานับการเจ็บป่วยแค่การป่วยการทนทุกข์ทรมานอย่างเดียวไม่ได้นะครับซึ่งตัวพี่เองพี่มองว่าคนที่จะทำงานทางด้านนี้ได้เนี่ยถ้าจะให้มองแบบอุดมคติเลยเนี่ยมันควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานตั้งแต่ผิวหนังโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องเป็นแพทย์ผิวหนังแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเราเห็นว่ามันมีโรคมีอะไรที่เราจะต้องคิดหรือตระหนักหรือเราจะต้องส่งให้กับแพทย์ผิวหนังนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องมีความรู้ด้วยนะครับอย่างเช่นมะเร็งอะไรต่างๆเราจะไปจี้เลเซอร์ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดปัญหากับคนไข้ดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่ามันก็ควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานผิวหนังด้วยไหมซึ่งแพทย์ความงามส่วนใหญ่ไม่ได้เรียนไม่ใช่เรียนแค่การทำเป็นอย่างเดียวแต่ต้องรู้วิธีผูกวิธีแก้หรือวิธีการแก้ปัญหาดังนั้นก็เกิดการดีไซน์หลักสูตรให้มีความครบในทุกๆเรื่องที่คิดว่าเป็นความจำเป็นพื้นฐานที่แพทย์ที่จะต้องทำความงามจะต้องเจอและจะต้องมี
อาจารย์ภูมิใจแบบในลูกศิษย์ทั้งสองรุ่นไหมคะหมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพในการไปทำงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คงยังตอบไม่ได้100% นะครับเพราะว่าการเรียนมันคือจุดชนวนเริ่มต้น
ฮะ อืม
ที่ทำไปสู่การทำงานการทำงานต้องใช้ระยะเวลาดังนั้นสิ่งหนึ่งที่
ฮะ
พี่ได้เห็นนะครับก็คือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะเบื่อไหมเขาจะชอบเรียนหรือไม่อยากเรียนหรือเปล่ากลับกลายเป็นสิ่งที่เขาชอบและเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียน แค่นี้พี่ก็คิดว่าในอนาคตคนเหล่านี้เขาจะมีรากฐานที่ดีซึ่งรากฐานที่ดีจะนำไปสู่การทำงานที่ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดมีอันตรายน้อยที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่คิดว่ามันไม่ได้สำคัญที่เรียนมากน้อยแค่ไหนแต่มันสำคัญที่ว่าคุณเอาความรู้ไปใช้แล้วคุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้จริงๆหรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดในรุ่น1รุ่น2ที่ผ่านไปเนี่ยพี่พบว่าคนที่มาเรียนเป็นคนที่จะตอบได้ดีที่สุดครับว่าเขา ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาคาดคิดหรือเปล่า
อยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับผู้ชมทางบ้านที่ตอนนี้ แพทย์จบใหม่เป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกคนน่ะบอกว่าตัวเองเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม ทุกคนพูดแบบนี้เหมือนกันหมด เราควรจะมีวิธีการเลือกแพทย์ความงามอย่างไร ในเมื่อมันไม่ได้อยู่ใน board certify ที่เป็นแบบแพทยสภา
โอเคคือณวันนี้คำว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะถูกกำหนดโดยแพทยสภาเท่านั้น
ฮะ ฮะ
ในวันนี้แพทยสภายังไม่มีการกำหนดว่าใครคือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามนะครับ ดังนั้นการใช้คำว่าแพทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามถือว่าผิดเลยนะครับในระบบของแพทยสภานะครับ
อืม
แต่ถ้าอาจจะยังมีใครใช้อยู่อันนี้เราก็คงจะไม่สามารถไปตรวจสอบอะไรได้ แต่ถ้ามีการตรวจสอบขึ้นถือว่ามีการผิดนะครับ คนที่ทำเวชกรรมความงามโดยไม่ใช่แพทย์มีเยอะมาก แล้วคนส่วนใหญ่ไม่เคยตรวจสอบ เพราะเห็นแก่ราคาที่ถูก เห็นแก่เป็นเพื่อนกัน เห็นแก่คนนั้นแนะนำ เห็นแก่คนนี้แนะนำ เวลาไปมันง่าย เวลาแก้มันยาก ปัญหาของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยมีอยู่เนืองๆเป็นปัญหาใต้พรมที่ไม่มีวันจบสิ้น ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมด ซึ่งเราจะรอให้มันหมดเป็นไปไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังเลยคือให้ความรู้กับประชาชนว่าอย่าเข้าไปเลย อย่าไปเพราะเห็นแก่เฮ้ยเคยทำแล้วไม่เป็นไรทำแล้วไม่เป็นไร บางครั้งคุณอาจจะดวงดี แต่มันไม่ได้ดวงดีเสมอไป และก็ไม่ได้แปลว่าทำโดยแพทย์จะไม่เจอ แต่อย่างน้อยถ้าคุณทำโดยแพทย์มันยังมีระบบการส่งต่อ มันยังมีความรู้ที่ลึกซึ้ง แพทย์มีการ train มีการเรียนเรื่องพวกนี้เยอะมากยิ่งขึ้น ความปลอดภัยของคุณยังจะมีมากกว่า มันไม่ได้แปลว่าทำโดยแพทย์จะไม่มีอันตราย มี แต่โอกาสมันน้อยกว่า และถ้ามีปัญหามันก็มีการแก้ไขที่มากกว่า
ถามพี่หมอนิดนึงค่ะว่าพี่หมอรู้จักหลักสูตรนี้ได้ยังไง
หลักๆพี่เป็นผู้บริหารเนาะพี่ต้อง recruit หมอมาค่อนข้างมากคลินิกกังนัมเนี่ยเป็นคลินิกความงามอย่างแรกคือเราไม่ใช่คลินิกเฉพาะทางผิวหนังอุดมคติที่พี่ต้องการแพทย์เนี่ยพี่ต้องการแพทย์ความงามอาจจะไม่ต้องรู้ผิวหนังลึกขนาดนั้นแต่ว่าจะต้องทำคนไข้ความงามได้
อือฮึ
entertain คนไข้ได้อยู่แล้วมันสบายใจมีความสุขแต่ก็ต้องมีความรู้ไม่ใช่มั่วๆซึ่งพี่อะมองว่าหลักสูตรเนี้ยอันเนี้ยพี่มาเรียนเองด้วยเป็นรุ่นที่2เพราะว่าพี่จะเอาเด็กๆมาเรียนด้วยในรุ่นเนี้ยรวมกันน่ะเด็ก6คนพี่1คนเป็น7คนแล้วรุ่นหน้าก็คือต้องสลับกันมาเรียนรุ่นหน้าก็จะประมาณ
อืม รุ่นหน้าคือเป็น10
10กว่าคนอ่ะ 15คน
ใช่แค่หมอกังนำนะคะ
ใช่พี่มีหมอกังนัมมี40คนแต่ว่าพี่พยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีวุฒิแต่ว่าอย่างน้อยกังนัมคลินิกอะเราพยายามที่จะผลักดันให้แพทย์ความงามเรามีคุณภาพมีมาตรฐานและเรียนอะไรเป็นจริงเป็นจังไม่ใช่ฟังฟังตามๆกันมารักษามั่วๆหรือรักษาถูกๆผิดๆตามๆกันมาแล้วก็บอกว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการมาดูแลคนไข้หมอมองว่ามันอาจจะไม่ได้แฟร์กับทั้งคนไข้แล้วมันก็คุมคุณภาพมาตรฐานไม่ได้ตรงใจกับเราค่ะ
อืม อืม
อืม
ทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะออมก็พาทุกคนมาดูนะคะ ชีวิตหมอความงามที่มาเรียนที่ DPU นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
อืมก็
ก็คือครบรสจริงๆมาเรียนตั้งแต่
ครบรถ
CEO แพทย์พี่เลี้ยง แล้วก็ไปถึงแพทย์ทุกๆคนด้วย มาเรียนคือมาเรียนจริง ๆนะคะ ทุกคนก็คือตั้งใจที่จะมาเรียนพัฒนาความรู้กันจริง ๆนะคะ ให้สมกับที่คุณหมอลิซ่าของเรานะคะ บอกเสมอว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ และแพทย์ความงามเนี่ยต้องห้ามหยุดที่จะเรียนรู้นั่นเอง คุณหมอลิซ่าพยายามที่จะบอกเสมอนะคะว่าการอัปเดตเทรนด์ความงามนะคะ หรือว่าอัปเดตความรู้เกี่ยวกับความงามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของเราและก็ลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ
ก็แสดงว่าลูกค้าที่มาใช้บริการให้เราคือมั่นใจแน่นอน
ใช่ก็คือลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าหมอของเราเนี่ยเก่งมีประสบการณ์มีความรู้แน่นอนค่ะก็คือถ้าลูกค้ามาทำเนี่ยปลอดภัยสบายหายห่วง
แล้วถ้าอยากจะมาปรึกษาคุณหมอหรือนัดคิวคุณหมอนี่คือทำยังไงได้บ้างครับคุณออม
ก็คือง่ายๆเลยนะคะ สามารถ add LINE @gangnamclinic นะคะ มาจองคิวหรือว่าถามหาคุณหมอที่ทุกคนอยากจะทำหัตถการด้วยได้นะคะ เพื่อล็อกคิวนั่นเอง คราวหน้านะคะ ออมจะพาไปไหนไปทำอะไรนะคะ หรือว่าไปดูอะไรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ค่ะ และอย่าลืมนะคะ add LINE แอดไปจองคิวกันได้ค่ะ บ๊ายบาย